สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คุยข่าวรอบโลกกับ VOA Thai นะคะ ประจำวันอังคารที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 ตามเวลาประเทศไทย ซึ่งก็เป็นวันตรุษจีนตามเวลาบ้านเราพอดีพอดีเลยนะคะ วันนี้อยู่พร้อมกัน 3 คนนะคะ สีแดงแรงฤทธิ์กันนะคะ รับตรุษจีน ดิฉันนิติการกำลังวัน คุณรัตพลอ่อนสนิท และคุณคมสันศรีชนะวิบูลย์ชัย ร่วมคุยข่าวกับดิฉันในเช้าวันนี้นะคะ หลากหลายเรื่องต้องคุยกันประเด็นตึงเครียดระหว่างประเทศเข้มข้นเลยนะคะ สถานการณ์โควิดแล้ววันนี้คุณคมสันมาเตือนภัยด้านภัยพิบัติทางธรรมชาติกันอีกแล้ว และจะปิดท้ายกันด้วยเรื่องราวข่าวกีฬาและควันหลงตรุษจีนในช่วงโควิดโอมิครอนระบาดนะคะ แต่จะไปเริ่มต้นกันที่ท่าทีล่าสุดของสหรัฐต่อสถานการณ์ในเมียนมาค่ะ เชิญคุณคมสันอัปเดตเลยค่ะ
ครับถือว่าครบรอบ1ปีแล้วนะครับสำหรับเหตุการณ์ที่ทหารใช้กองกำลังยึดอำนาจจากรัฐบาลของพลเรือนล่าสุดครับประเทศสหรัฐเตรียมใช้มาตรการกดดันทางเศรษฐกิจต่อรัฐบาลทหารของเมียนมาครับ ไบรอัน เนลสันรองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐนะครับเปิดเผยในวันจันทร์ตามเวลาท้องถิ่นระบุว่าประเทศสหรัฐรวมทั้งพันธมิตรนะครับจะยืนอยู่ข้างประชาชนที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยโดยจะมุ่งเป้าไปที่กลุ่มก่อรัฐประหารนะครับกลุ่มที่ใช้กำลังปราบปรามประชาชนอย่างโหดร้ายรวมไปถึงผู้ที่ให้การสนับสนุนด้านการเงินในมิติต่างๆในรายงานครับยกตัวอย่างรายชื่อที่อยู่ในบัญชีของมาตรการลงโทษดังกล่าวนะครับอย่างเช่นอัยการสูงสุดธิดาอูตุลาการสูงสุดตุนตุนอูประธานคณะกรรมการต่อต้านคอร์รัปชันตินอู บริษัท KT Services and Logistics แล้วก็คณะด้านจัดซื้อจัดจ้างของผู้บัญชาการสูงสุดด้านกลาโหมของเมียนมาก็รวมอยู่ในลิสต์นี้ด้วยนะครับ ภายใต้มาตรการลงโทษล่าสุดครับสินทรัพย์ในประเทศสหรัฐของบุคคลและก็องค์กรที่ปรากฏอยู่ในรายชื่อจะถูกระงับและจะไม่สามารถขออภัยครับและจะไม่สามารถเข้าถึงได้โดยอัตโนมัตินะครับ ทางด้านแอนโทนีบริงเคนครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐแถลงว่าสหรัฐจะกดดันให้เมียนมายุติการใช้ความรุนแรงรวมถึงจะกดดันนะครับให้ปล่อยตัวผู้ที่ถูกคุมขังอย่างไม่เป็นธรรมพร้อมกับอนุญาตให้มีการส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเข้าไปในเมียนมาเพื่อที่จะฟื้นฟูระบอบประชาธิปไตยครับคุณนิติการครับ
นั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นต่อสถานการณ์ในเมียนมานะคะ ขยับไปที่เกาหลีเหนือนะคะ เพราะว่าสื่อทางการเกาหลีเหนือนั้นออกมายืนยันอีกครั้งค่ะว่ากรุงเปียงยางเพิ่งทดสอบยิงขีปนาวุธวิถีโค้งพิสัยกลาง ซึ่งสามารถบินเป็นระยะทางไกลที่สุดนับตั้งแต่ทำสถิติครั้งก่อนเมื่อปี 2017 ทางสำนักข่าว KCNA ของรัฐบาลเกาหลีเหนือรายงานในวันจันทร์นะคะว่าการทดสอบล่าสุดนี้มีจุดประสงค์เพื่อตรวจสอบความแม่นยำของขีปนาวุธฮวาซอง 12 โดยนำเสนอภาพทั้งตัวขีปนาวุธขนาดพุ่งออกจากฐานปล่อย และภาพมุมย้อนกลับลงมายังพื้นโลกอีก2ภาพ ซึ่งบันทึกโดยกล้องที่ติดอยู่ที่หัวจรวด ขณะที่ขีปนาวุธพุ่งเข้าสู่ชั้นบรรยากาศนอกโลกนะคะ ทางกองทัพเกาหลีใต้รายงานก่อนหน้านี้ด้วยค่ะว่าขีปนาวุธที่กรุงเปียงยางทดสอบไปนั้นทำความสูงได้ถึงระดับ 2,000 กิโลเมตรนะคะ และบินในมุมที่ชันก่อนจะพุ่งลงทะเลในจุดที่ห่างจากฐานปล่อยประมาณ 800 กิโลเมตร และ KCNA ของเกาหลีเหนือยังรายงานด้วยนะคะว่าเกาหลีเหนือเลือกวิถียิงที่สูงขึ้นไปเพื่อความปลอดภัยของประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ขณะเดียวกันนักวิเคราะห์ด้านกลาโหมก็ออกมาประเมินว่าขีปนาวุธฮวาซอง 12 นั้นน่าจะบินได้เป็นระยะทางถึง 4,500 กิโลเมตรนะคะ และถือเป็นขีปนาวุธที่มีพิสัยไกลที่สุดเท่าที่กรุงเปียงยางได้ทำการทดสอบมาในระยะเกือบ 5 ปีนี้ด้วยนะคะ จากเกาหลีเหนือกลับมาที่สถานการณ์ในสหรัฐกันบ้างหลายคนอาจจะประสบพบเจอปัญหาที่อยู่ในลักษณะใกล้เคียงกัน เพราะว่าตอนนี้นะคะรัฐบาลสหรัฐนะคะประกาศข้อเสนอในการขึ้นค่าธรรมเนียมในการขอวีซ่าประเภทคนเข้าเมืองแบบชั่วคราว อย่างเช่นวีซ่านักท่องเที่ยววีซ่านักธุรกิจวีซ่านักศึกษาต่างๆ ซึ่งมีเป้าหมายว่าจะปรับขึ้นในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นะคะ ขณะที่ก็ยังเปิดฟังรับความคิดเห็นต่อจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ แต่อย่างไรก็ตามผู้ที่ติดตามนโยบายคนเข้าเมืองเนี่ยกังวลว่าถ้าเกิดไม่มีการแก้ปัญหาเรื่องระยะเวลาการรอวีซ่าที่นานขึ้น บวกกับค่าธรรมเนียมที่ปรับเพิ่มขึ้นในระยะเวลาอันใกล้นี้เนี่ยผลที่ตามมาก็คืออาจจะมีระดับนักศึกษาและนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามายังสหรัฐน้อยลงก็ได้ ซึ่งคุณรัฐพลมีรายละเอียดเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังค่ะ
ครับรายละเอียดเรื่องนี้นะครับก็เป็นแผนที่จะปรับค่าธรรมเนียมให้มา เข้ามาอเมริกาเนี่ยค่าวีซ่าเนี่ยจะแพงขึ้นนะฮะคนที่อาจจะได้รับผลกระทบเนี่ยก็คือวีซ่านักท่องเที่ยววีซ่านักธุรกิจวีซ่านักศึกษานะก็กรอบเวลาคือจะขึ้น ค่าธรรมเนียมเนี่ยภายในเดือนกันยายนนี้แต่ว่าอย่างที่คุณนิติการบอกครับว่าจะมีการเปิดรับฟังความคิดเห็นจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับมาดูราคากันดีกว่าว่าเพิ่มขึ้นเป็นเท่าไหร่อย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับนักเรียนนักศึกษานะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวซึ่งนักศึกษาเนี่ยคือกลุ่มใหญ่นะครับนักท่องเที่ยวเป็นวีซ่าที่มีคนจำนวนมากที่สุดนะ ยื่นขอทำวีซ่าก็เขาบอกราคาเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น245 ดอลลาร์นะคิดเป็นเงินไทยก็หลักประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับเพิ่มขึ้นถึง 54% ที่การจากเดิมเนี่ย160 ดอลลาร์คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 5,000 กว่าบาทก็จาก 5,000 เป็น 8,000 ก็เยอะอยู่นะฮะสำหรับวีซ่าที่เป็นสำหรับผู้ที่เข้าทำงานในสหรัฐนี่ยิ่ง เพิ่มสูงขึ้นกว่านั้นอีกนะครับคือวีซ่าประเภท H ประเภท L ประเภท O นะแล้วก็มีประเภท P Q แล้วก็ R ด้วยเหล่านี้เนี่ย ขั้นต้นเนี่ย ขึ้น 63% นะจากเดิม160 ดอลลาร์เป็น 310 ดอลลาร์ก็คือพุ่งทะยานเกินระดับใกล้หมื่นนะฮะ ก็มีผู้เชี่ยวชาญด้านนโยบายคนเข้าเมืองนะฮะจากสถาบันเคโตในกรุงวอชิงตันนี่แหละ ให้สัมภาษณ์กับนักข่าว VOA นะว่าการขึ้นค่าธรรมเนียมเกิดขึ้นขณะเดียวกับที่ตอนนี้เนี่ยคนที่รอขอวีซ่าอยู่เนี่ย ยังไม่ได้รับคำตอบรับก็ ระยะเวลาก็คือรอนานมากเป็นประวัติการณ์นะสำหรับวีซ่าบางประเภทนอกจากนั้นนะครับทางกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐก็ยังกำหนดให้ผู้ที่ขอวีซ่าประเภทนักท่องเที่ยวนะหรือว่าวีซ่าที่เดินทางมาทำธุรกิจในอเมริกาจากหลายประเทศเนี่ยต้องรอเป็นเวลา6เดือนถึง1ปีด้วยนะครับแล้วว่าเรื่องสำคัญที่สุดขณะนี้คือการออกวีซ่าให้ทันความต้องการนี่นักวิเคราะห์บอกนะคืออยู่ๆจะไปขึ้นวีซ่าขึ้นค่าธรรมเนียมขณะที่คนรอนานกว่าเนี่ยเขาบอกว่าความกังวลคือคนเนี่ยอาจจะอยากมาอเมริกาน้อยลงนะครับ มีตัวเลขนะครับเป็นสถิติของหน่วยงาน TSA ก็คือดูแลด้านความปลอดภัยทางการเดินทางของสหรัฐเนี่ยบอกว่าขณะนี้จำนวนผู้เดินทางทางอากาศเข้ามาในสหรัฐนั้นลดลงนะถึงราว1เท่าตัวเมื่อเทียบกับ3ปีที่แล้วนะก็คือมี 1,100,000 คนนะวันที่ 26 มกราคมนะเมื่อเทียบกับกว่า 2 ล้านคนในวันเดียวกันของปี 2019 ก็คือเทียบกับช่วงก่อนโควิดนั่นเองนะครับในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเองนะทางกระทรวงก็ได้ระงับการให้บริการเรื่องวีซ่าที่สถานทูตแล้วก็สถานกงสุลเป็นการชั่วคราวนะฮะในปี 2020 นะจากข้อจำกัดเรื่องโควิดนะขณะนี้ก็มีการกลับมาเปิดแล้วหลายแห่งนะครับ การบริการวีซ่าได้บางส่วนแล้วเนี่ยแต่ก็ยังมี 25% นะที่ยังคงปิดอยู่นะครับ ถามว่ามีผู้สนับสนุนเรื่องการขึ้นค่าธรรมเนียมหรือไม่นะครับก็มีที่ปรึกษาอาวุโสของกลุ่มพันธมิตรทางด้านการศึกษานะชื่อจิลเวลช์ก็บอกนะครับบอกว่าการที่เก็บค่าธรรมเนียมเพิ่มขึ้นเนี่ย ก็อาจจะทำให้หน่วยงานออกวีซ่าของอเมริกาเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นบริการได้ดีขึ้นรวดเร็วขึ้นนะก็เป็นความหวังนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยการขึ้นวีซ่าขึ้นค่าธรรมเนียมเนี่ยจะนำมาซึ่งบริการที่รวดเร็วยิ่งขึ้นหรือไม่ครับ
นั่นก็เป็นประเด็นที่ต้องรอติดตามกันนะคะเอาละค่ะขยับมาที่เรื่องราวของสถานการณ์ ด้านสภาพอากาศโลกกันบ้างนะคะเห็นว่าล่าสุดเนี่ยมีการเตือนภัยโดยหมู่นักวิทยาศาสตร์ว่าปัญหาของชั้นดินเยือกแข็งละลายเนี่ยจะกลายเป็นภัยคุกคามสำคัญต่อสิ่งแวดล้อมในอนาคตเหรอคะคุณคมสันคะ
ครับภาวะโลกร้อนครับมาพร้อมกับอีกประเด็นนะครับก็คือเรื่องของชั้นดินเยือกแข็งที่จะค่อยๆละลายตัวครับบางคนบอกว่าน้ำแข็งละลายก็อาจจะมีปริมาณน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นแต่ในความเป็นจริงครับนักวิทยาศาสตร์บอกว่ามันมีความซับซ้อนมากกว่านั้นครับเพราะเชื่อกันว่าภายใต้ชั้นดินเยือกแข็งน่าที่จะมีก๊าซนะครับที่จะส่งผลให้โลกของเรานั้นร้อนมากขึ้นและเมื่อน้ำแข็งละลายครับบางพื้นที่ชั้นดินอาจจะถล่มลงมาได้ด้วย เบื้องต้นครับชั้นดินเยือกแข็งหรือว่า permafrost นะครับในทางวิชาการก็คือเป็นพื้นดินที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า 0 องศาเซลเซียสเป็นเวลานานกว่า 2 ปีครับแต่โดยทั่วไปชั้นดินเยือกแข็งที่เราพบเจอมักที่จะมีอายุหลายพันปี ตามรายงานบอกนะครับว่าดินที่อยู่ในภาวะเย็นจัดครับและเกิดอยู่เป็นเวลานานนั้นจะห่อหุ้มสสารติดไฟง่ายเอาไว้โดยเชื่อว่าจะเป็นประเภทก๊าซมีเทนแล้วก็ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ และถ้าเกิดก๊าซเหล่านี้ครับถูกปล่อยออกมาเพราะว่าน้ำแข็งละลายผู้เชี่ยวชาญกังวลนะครับว่าสิ่งนี้อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดไฟป่าครั้งใหญ่แบบที่เรานั้นไม่เคยพบเจอมาก่อน ตามสถิตินะครับชั้นดินเยือกแข็งมีพื้นที่ปกคลุมราวๆ1ใน 4ของบริเวณซีกโลกเหนือนะครับและคาดกันว่ามีปริมาณก๊าซคาร์บอนที่กักเก็บเอาไว้มากกว่าชั้นบรรยากาศถึง2เท่าแล้วก็มีปริมาณก๊าซคาร์บอนมากกว่าที่มนุษย์เคยสร้างขึ้นนับตั้งแต่ปี 1850 มากถึง3เท่า นอกจากเรื่องของก๊าซนะครับที่อาจจะถูกปล่อยออกมาอีกประเด็นก็คือเรื่องของโครงสร้างของชั้นดินครับวารสารเนเจอร์เดือนมกราคมปีนี้ครับลงรายงานการวิจัยของคิมเบอรี่ไมเนอร์นักวิทยาศาสตร์จาก Jet Propulsion นะครับที่เป็นส่วนหนึ่งของสถาบันเทคโนโลยีแคลิฟอร์เนีย โดยระบุว่าในช่วงปี 2007 ถึงปี 2016 นะครับชั้นดินเยือกแข็งมีอุณหภูมิเฉลี่ยสูงขึ้นราวๆ 0.4 องศาเซลเซียสทำให้เกิดความกังวลในเรื่องของการละลายตัวของชั้นดินอย่างรวดเร็วนะครับ ในรายงานฉบับนี้ยังพูดถึงพื้นที่ที่มีความเสี่ยงเขาบอกว่าเป็นบริเวณที่อยู่บนพื้นดินอ่อนตัวครับแปลว่าถ้าเกิดชั้นดินเยือกแข็งเกิดการละลายตัวที่ดินบริเวณดังกล่าวก็อาจจะพังทลายลงมาได้ ผู้เชี่ยวชาญพูดถึงประเทศรัสเซียครับโดยยกตัวอย่างเมืองชื่อว่าวอร์คูตา โดยชื่อว่าทุกวันนี้ครับอาคารต่างๆในเมืองวอร์คูตาประมาณ 80% เริ่มเสียรูปทรงนะครับเนื่องจากการเคลื่อนตัวของชั้นดินเยือกแข็ง ในรายงานยังพูดอีกนะครับว่าแหล่งสกัดน้ำมันและก็ก๊าซในแถบอาร์กติกของรัสเซียนะครับประมาณ 50% ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงจากการละลายตัวของชั้นดินเยือกแข็ง เขาพูดถึงขั้นว่ากลางศตวรรษนี้นะครับประมาณปี 2500 ครับจะมีความเสี่ยงเป็นอย่างมากที่จะเกิดดินถล่มแบบฉับพลัน ซึ่งต้องยอมรับว่าตอนนี้มีความตื่นตัวจากทุกภาคส่วนนะครับที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกครับแต่นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าจะมีชั้นดินเยือกแข็งประมาณ 4 ล้านตารางกิโลเมตรละลายตัวภายในปี 2100 รวมถึงมีเสียงเรียกร้องกลับไปในภาควิชาการครับว่าการศึกษาเรื่องของโลกร้อนอย่าดึงแต่ตัวเลขของก๊าซเรือนกระจกที่มนุษย์สร้างขึ้นครับเขาบอกว่าเราควรที่จะพิจารณาเอาตัวเลขของก๊าซที่เกิดจากการที่ชั้นดินละลายตัวเข้าไปรวมด้วย ทั้งหมดนี้ครับเพื่อช่วยให้เห็นภาพต่างๆรวมถึงสามารถวิเคราะห์ได้อย่างชัดเจนและก็แม่นยำมากยิ่งขึ้นครับคุณนิติการครับ
เป็นสถานการณ์ที่น่ากังวลอย่างยิ่งเลยนะคะเอาละค่ะขยับกลับมาที่อัปเดตสถานการณ์โควิดทั่วโลกกันบ้างนะคะในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเรากังวลว่าโควิดโอมิครอนเนี่ยจะเป็นสายพันธุ์ที่น่ากังวลไปทั่วโลกแล้วก็เป็นไปแล้วแต่ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์กำลังพูดถึงความกังวลเกี่ยวกับโอมิครอนสายพันธุ์ย่อย BA.2 ที่จะมาแทนที่โอมิครอนสายพันธุ์หลักในฟากฝั่งยุโรปและเอเชียอันนี้มาจากข้อมูลของศูนย์มะเร็ง Fred Hutchinson นะคะและผู้ติดตามตรวจสอบการกลายพันธุ์ของโคโรนาไวรัสซึ่งเปิดเผยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาว่าโอมิครอนสายพันธุ์ย่อย BA.2 นี่มีอัตราสัดส่วน 82% ของผู้ติดเชื้อรายใหม่ในเดนมาร์ก 9% ของผู้ติดเชื้อรายใหม่ในอังกฤษและ 8% ในสหรัฐอันนี้อ้างอิงจากข้อมูลของ GISAID และมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดนะคะในรายงานบางส่วนเนี่ยชี้ด้วยว่าโอมิครอนสายพันธุ์ย่อยนี้สามารถติดต่อได้ง่ายกว่าสายพันธุ์หลักซึ่งจะแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วอยู่แล้วและนักวิจัยในเดนมาร์กในระบุว่าเฉพาะสายพันธุ์ย่อยเนี่ยสามารถแพร่เชื้อได้ง่ายกว่าสายพันธุ์หลักถึง 1.5 เท่ากันเลยทีเดียวนะคะแม้ว่าตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานที่บ่งชี้ว่า BA.2 เนี่ยจะหลบเลี่ยงวัคซีนได้มากกว่าหรือเปล่าหรือว่าทำให้เกิดอาการรุนแรงต่อโควิดได้มากน้อยแค่ไหนรวมถึงคำถามที่ว่าคนที่เคยติดเชื้อโอมิครอนมาแล้วเนี่ยจะสามารถติดเชื้อโอมิครอนสายพันธุ์ย่อยนี้ได้หรือไม่แต่ว่าทางองค์การอนามัยโลกเนี่ยนะคะเพิ่งจะออกมาระบุว่านอกจากโอมิครอนสายพันธุ์ BA.1 BA.2 แล้วนะคะยังจะต้องติดตามเชื้อโอมิครอนสายพันธุ์อื่นๆอย่างเช่น BA.11529 และ BA.3 ซึ่งทั้งหมดนั้นมีรหัสพันธุกรรมที่คล้ายคลึงกันแต่ว่ามีลักษณะบางอย่างที่กลายพันธุ์ไปจนอาจจะส่งผลให้เกิดความแตกต่างที่ชัดเจนเช่นเดียวกันนะคะก็ปวดหัวกันกับหลายตัวเลขแต่ทุกคนก็ต้องประมาทไม่ประมาทนะคะแล้วก็การ์ดอย่าตกนะคะเพราะว่าตอนนี้มีรายงานที่ฝากฝั่งแคนาดาคือผู้นำแคนาดานายกรัฐมนตรีจัสตินทรูโดเนี่ยเปิดเผยนะคะว่าตัวเองนั้นติดโควิดแต่ว่าไม่มีอาการรุนแรงนะคะแล้วก็กักตัวทำงานจากที่บ้านและปฏิบัติตามข้อแนะนำทางสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดซึ่งก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปเมื่อปี 2020 นะคะภรรยาของเขาก็มีผลตรวจโควิดเป็นบวกแต่ว่าตัวเขาเองนั้นก็คือยืนยันว่าไม่ได้ติดโควิดในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะ เอาละค่ะจากเรื่องวงการสาธารณสุขมาที่วงการกีฬากันบ้างโดยเฉพาะอเมริกันฟุตบอลซึ่งเราก็ติดจอรอดูกัน ทุกสุดสัปดาห์นะคะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเมื่อวานนี้ก็มีอ้าปากค้างกันไปปากกาเซียนก็หักกันไปได้ว่าทั่วหน้ากันเลยนะคะเพราะว่าคู่ชิงซูเปอร์โบว์ครั้งที่ 56 ที่จะมีขึ้นในวันที่ 13 กุมภาพันธ์คือวันอาทิตย์เนี่ยนะคะหรือว่าจะตรงกับช่วงเช้าวันวาเลนไทน์เดือดในบ้านเราเลยก็ว่าได้อ้าวใครเป็นใครคะคุณณัฐพลคะ
ครับก็ลุ้นกันมา2สัปดาห์นะตอนนี้แล้วรู้แล้วแหละว่าคู่ไหนจะเป็นคู่ชิงซูเปอร์โบว์เนี่ยนั่นก็คือ Cincinnati Bengals นะครับแล้วก็ Los Angeles แรมส์ นะครับเป็น2ทีมที่จะชิง ซูเปอร์โบว์ครั้งที่56นะครับโดยอย่างที่คุณนิติการบอกก็คือว่าจะแข่งวันที่13กุมภาพันธ์นะที่สนามโซฟีสเตเดียม บ้านของ Los Angeles แรมส์ นั่นเองนะครับสองคู่นี้ที่มาที่ไปอย่างไรนะครับก็ ฝั่ง AFC นะครับก็เป็นการชนะของ Cincinnati Bengals นะครับที่เป็นฝ่ายไล่ตามเต็ง1 Kansas City Chiefs สำเร็จนะครับส่วนฝั่ง NFC นั้นก็คือทีม แรมส์ เปิดบ้านการมาเยือนของทีมแนวเดียวกันก็คือ 49ers นะครับแล้วก็เป็นฝ่ายชนะจากการไล่ตามก่อนเช่นกันนะครับสำหรับสถิติการเข้าชิงของทั้ง2ทีมนี้นะครับ Bengals นี่เข้าชิงมาแล้ว2ครั้งนะฮะแต่พลาดทั้ง2ครั้งนะส่วน แรมส์ นั้นเข้าชิงมาแล้ว5ครั้งนะคว้าแชมป์ได้1ครั้งในซูเปอร์โบว์ ครั้งที่34ปีคศ1999นั่นเองครับคุณอธิการ
ก็คือจริงๆแล้วทั้งสองทีมเนี่ยถ้า quarterback เนี่ยก็คือถือว่าเป็นครั้งแรกแหละที่พาทีมเข้าชิงซูเปอร์โบว์นะคะแล้วก็ยังหนุ่มยังแน่นกันทั้งคู่ต้องมารอดูกันนะคะว่าใครจะเก๋าเกมกว่ากันนะคะในซูเปอร์โบว์13 กุมภาพันธ์หรือว่าจะช่วงวันแห่งความรักตามเวลาบ้านเราพอดิบพอดีเลยแต่ดิฉันจะไม่พาคุณไปวาเลนไทน์กันเร็วนะคะเพราะว่าดิฉันยังต้องการที่จะไม่สามารถที่จะ move on จากตรุษจีนได้เพราะดิฉันโหยหาอาหารที่เกี่ยวเนื่องกับเทศกาลตรุษจีนกันอยู่นะคะแต่ว่าก่อนที่จะดิฉันจะไปถามทั้งสองท่านทั้งคุณรัตพลทั้งคุณคมสันว่าอาหารโปรดในช่วงตรุษจีนของทุกคนนั้นคืออะไรดิฉันจะพาไปดูที่ฮ่องกงกันก่อนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลังนำอาหารมงคลดั้งเดิมในฮ่องกงเนี่ยกลับมาแล้วก็นำมาเป็นอาหารเหมือน delivery หรือว่าจัดส่งตามบ้านหรือว่าเรียกว่าให้ลูกค้าเนี่ยสั่งแล้วก็ไปรับมาจากร้านเพื่อเป็นการทำตามมาตรการควบคุมการระบาดของโควิดนะคะอันนี้เป็นรายงานของ AP ชุดเมนูมงคลที่ดิฉันจะพูดถึงเนี่ยมีชื่อว่าผู่นชอยหรือที่แปลว่าอาหารชามใหญ่ อาหารที่มีเนี่ยคือจะเป็นอาหารที่เป็นสิริมงคลตามความเชื่อของชาวฮ่องกงเลยไม่ว่าจะเป็นรากบัวเผือกหัวไชเท้าและที่สำคัญคือเมนูโปรตีนราคาแพงต้องแพงด้วยนะอย่างเช่นกุ้งหอยเป๋าฮื้อแต่ดิฉันเห็นในรูปของสำนักข่าว AP ที่เผยแพร่เนี่ยมีขาหมูด้วยนะคะโดยอาหารแต่ละอย่างเนี่ยนอกจากจะอร่อยแล้วนะจะต้องเป็นสัญลักษณ์สำหรับการแบ่งปันความหวังความโชคดีมีชัยในช่วงปีใหม่ที่จะมาถึงอันนี้มีเชฟคนหนึ่งฟ่งวายัตนะคะจากภัตตาคารเหรินเหรินเหอปิงรีสอร์ทในฮ่องกงเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหรับออเดอร์กระจุยกระจายเลย400กว่ารายนะโทรมาสั่ง ถาดอาหารผู่นชอยซึ่งเป็นเมนูอาหารมงคล แล้วเขาบอกว่าคนจีนเนี่ยชอบอาหารราคาแพงอย่างเช่นปลิงทะเลหรือหอยเป๋าฮื้อในวันรวมญาติเพราะว่าทำงานหนักมาทั้งปีแล้วอ่ะก็สมควรที่จะกินอะไรอร่อยๆแพงๆนะคะเพื่อตอบแทนความเหนื่อยความทุ่มเทมานะอุตสาหะของตัวเองอาหารแต่ละอย่างเนี่ยสื่อความหมายที่ดีด้วยนะอย่างเช่นกระเพาะปลานะคะหมายถึงโชคลาภที่ไหลมาเทมานะคะหลังจากที่ดิฉันได้เกริ่นอาหารต่างๆเรียกน้ำย่อยไปแล้วดิฉันก็จะถามคุณรัตพลกับคุณคมสันนะคะว่าเมนูที่ชื่นชอบมากที่สุดในช่วงตรุษจีนเนี่ยคืออะไรเชิญคุณรัตพลก่อน
ฟังของคุณนิติการแล้วนี่ผมกลืนน้ำลายเอือกเลยนะคือต่อมน้ำลายนี่ทำงานอย่างหนักเลยในช่วง30วิที่ผ่านมานะ ถ้าคิดถึงที่เมืองไทยซึ่งอยู่ที่อเมริกาเนี่ยก็หากินไม่ค่อยได้แต่ก็พอมีนะคือขาหมูครับแล้วก็ชอบกิน
อืม
แบบชนิดมันล้วนหรือว่าคากินะฮะกินกับ
อืม พริกน้ำส้มต้องมานะ
ซอส ใช่ใช่กินกับเปรี้ยวๆอย่างเงี้ยชอบมากแต่ว่าถ้าอยู่ที่นี่ด้วยการที่ว่าทำเองก็จะทำ เขาเรียกอะไร pot sticker อ่ะคือเกี๊ยวจีนนะครับที่เกี๊ยวทอดจีน เพราะว่าเขาบอกมีสัญลักษณ์สิริมงคลด้วยเพราะว่าคล้ายกับทองใช่ไหมคล้ายกับ
อืม
เงินสมัยก่อนที่เป็นทองอะครับอย่างนั้นแหละ ก็เป็นสิ่งที่
อืมแล้วคุณ
แก้ขัดได้แล้วทำมาหลายปีแล้วด้วยทำ pot sticker มาเกือบทุกปีเลยนะฮะ
ครับ
นี่คุณณัฐพลนี่คือทำเมนูยอดฮิตเลยนะสำหรับคนที่นี่คือการห่อเกี๊ยวในช่วงตรุษ
สำหรับ
ห่อเกี๊ยว
จีนกัน ใช่แล้วคุณคมสันล่ะคะเมนูอะไร
ใช่
ของผมนี่พูดไปแล้วรู้เลยนะฮะว่าวิถีเด็กอ้วนฮะชอบขนมเข่งชุบแป้งทอดครับผม
โอ้โฮ
เข่งนี่ขนมเข่งนี่คือแป้งอยู่แล้วนะฮะบ้านผมเอาไปชุบแป้งแล้วไปทอดอีกฮะอันนี้ก็คือถือว่าเป็นเมนูโปรดเลยครับผม
อา อืม คือหลายคนบางบ้านก็คือชุบไข่บางบ้านก็ชุบแป้งทอดดิฉันทอดเปล่าๆก็เป็นเรียกว่าการ ทดสอบนะคะว่าแต่ละบ้านนั้นทำอย่างไรนะคะก็เปิดโหวตกันได้นะคะใครชอบกินขนมเข่งชุบไข่ขนมเข่งชุบแป้งทอดหรือว่าทอดไปเลยกับกระทะอันนี้นะคะ ก็แสดงความเห็นกันได้นะคะเพราะว่าถือว่ายังเป็นตรุษจีนตามเวลาสหรัฐกันอยู่นะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของคุยข่าวรอบโลกกับ VOA Thai วันนี้นะคะยังมีข่าวสารที่น่าสนใจให้ได้ติดตามกันต่อนะคะไปดูกันได้ที่เว็บไซต์และสื่อสังคมออนไลน์ทุกช่องทางของ VOA Thai ค่ะวันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ